เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้าง แต่เป็นบอสเป็นเด็กดี ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
จริงๆนะ
เบนโบทโชว์มาแล้วครับ
พบกับพวกเราได้เป็นประจำที่ช่อง สิบสาม ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันนี้เรามีการ์ตูนที่สนุกสนาน แถมยังสอดแทรกสาระความรู้มาฝากน้องๆ มากมายเลยล่ะครับ
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เบนว่าเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
ได้เลยเบน เป็นละครหุ่นสุดป่วนของเบนโบทเอง สนุกมากๆเลยนะ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ไปกันเลย
สวัสดีตอนสายๆวันอาทิตย์นะครับน้องๆ วันนี้พี่ตราสมอก็มีละครหุ่นสนุกๆมาฝากด้วยนะ รับรองว่าน้องๆต้องชอบแน่นอน งั้นจะเสียเวลาไปดูกันเลยครับ
ตอนเตรียมร่างกายให้พร้อม
เอาละจ้าเด็กๆ พรุ่งนี้ตอนเช้าเป็นชั่วโมงวิชาอะไร เด็กๆทราบหรือเปล่าจ้า
วิชาพละศึกษาครับ
เก่งมากจ้าเอาละเด็กๆชอบวิชานี้กันหรือเปล่าจ้า
โอ้
ชอบชอบมากเลยครับ
ชอบ ป๊อกนะ ป๊อกก็ชอบที่สุดในโลกเลย เพราะฉะนั้นป๊อกจะได้เตะบอลด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วล่ะจ้าพรุ่งนี้เราจะมีการทดสอบเตะบอลกัน พรุ่งนี้นักเรียนมาแต่เช้ามาฝึกซ้อมกันก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมล่ะ
อืม
ครับคุณครู
ไม่ลืมครับ
งั้นวันนี้กลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณครับคุณครู สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เตะบอลด้วย
เออนั่นสิ อืม อืมหล่อหรือยังหน้าวันเนี้ย
แต่งตัวเสร็จหรือยังล่ะเบิร์ต
อ๋อ เสร็จแล้วล่ะแนน รอแป๊บหนึ่งนะ ขอโบ๊ททานอาหารเช้าก่อน แล้วแนนล่ะทานมาหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้ทานมาเลยกะจะมาทานบ้านโบ๊ทนะ
อ๋อ ดีเลยดีเลย งั้นแนนมาทานข้าวด้วยกันดีกว่านะป้าป้าป้าเข้ามาก่อนเลย อืม
ได้เลย
นี่ไงอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนะ เนี่ยคุณแม่เตรียมไว้ให้โบ๊ทมีข้าวต้มละของโบ๊ทอาจจะเป็นขนมปัง
ปังด้วยเหรอ
อืม มีนมด้วยนะกินนมเยอะๆเลย
อืมงำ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 อร่อยจริง ๆ เลย มื้อเช้าเนี่ยต้องทานเยอะๆ เดี๋ยวต้องใช้พลังงานในการเตะบอลด้วย โอ้ยไม่กินไม่ได้นะเนี่ย กินอีกงำงำงำอ้อจะได้แข็งแรงดื่มนมด้วย โอ้
อ๋อเฮ้ยสายแล้วสายแล้วโอ้ยโอ้ยแต่หล่อหรือยังเนี่ยหล่อหรือยังเอ้ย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 ข้าวเหรอข้าวยังไม่ทันได้ทานเลยทำยังไงดีแต่งตัวก็เสร็จแล้วแต่ข้าวยังไม่ได้ทานเลยโอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปดีกว่า
อ่า
อ๋อลูกบอลลูกใหม่อ่ะ
โอ้วิวของป๊อกก็มี
อ่า
แล้วล่ะเอาล่ะเรามาวอร์มร่างกายกันดีกว่าเพื่อนๆมา
อ่าดีดีดี
โบ๊ท
แต่เบนยังไม่มาเลยนะเนี่ย
เออเราก็วอร์มร่างกายรอเบนกันก่อนก็ได้นี่
ได้ได้เลย
เอาเลยเอาเลย
หมุนซ้ายหมุนขวา
ขยับแขนขยับหนึ่งสองสามอ้าวกระโดดโอ้สะบัดแขนสะบัดขาก่อน
นี่เนี่ยโชว์เด้โชว์เด้
เลยเอาเลย
เอาละเลี้ยงบอลดีกว่าอ้าวโบ๊ทรับนะจะเตะไปแล้วนะ
ส่งมาเลย
มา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 ส่งลูกมาทางนี้ส่งมาให้เบนนี่มามาเลยส่งมาเลย
อ้าววอร์มร่างกายก่อนสิเบน
ฮะไม่ต้องแล้วไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมเบนวิ่งได้สบายเลยละมาเลย
เอางั้นเหรอเอางั้นเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่คุณครูบอกว่าก่อนเล่นกีฬาเราต้องวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้ง
เออนั่นสิ
เออน่าไม่เป็นไรหรอกไม่วอร์มก็ไม่เป็นไรอะเบนน่ะแข็งแรงอยู่แล้ว
ได้เลยงั้นก็ได้
มาเลย
ส่งให้เบนแล้วกันอ่ะ
ส่งให้บอสมา
เอาโชว์เด้
ส่งมาทางนี้บ้างสิ
เนี่ยเอาเอามาดิสิเบนมามามา
เอาละจ้าเด็กๆซ้อมกันเต็มที่หรือยังจ๊ะ
อ๋อ
เต็มที่แล้วครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับคุณครู
งั้นเรามาเตะบอลให้เข้าประตูกันทีละคนนะจ๊ะเริ่มทีละคนเลยก็แล้วกัน
อ่าได้ครับป๊อกขอเป็นคนแรกเลยละกันเอาล่ะป๊อกจะเตะแล้วนะหนึ่งสองสามโชว์เด้
โอ้ เก่งจังเลยป๊อก
ไม่เข้าแน่นะ
อ่าตาโบ๊ทบ้างแล้วนี่นะโอ้
โอ้โหเยี่ยมมากโบ๊ทเยี่ยมมาก
สุดยอดเลย
ฮะเบน
โอ้โหเบน
โอ้โห
สุดยอด
อ้าวอ้าวเบน
อ้าว
เบน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเบนเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะเบนเป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยฮะ
เป็นอะไรอ่ะดูสิ
เปล่าครับไม่เป็นไรหรอกครับเบน
โอ้ยตัวงอ
งั้นไปพักตรงนู้นก่อนนะจ๊ะ
ไปพักตรงนู้น
เร็วๆช่วยกันพยุงเบนก่อนเร็ว
เบนจ๋า
ป๊อกจ้าไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาให้ครูก่อนเลยด่วนเลยนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวป๊อกวิ่งไปเอามาครับเออครับ
เร็วๆนะป๊อก
เป็นยังไงบ้างจ๊ะก็ยังชั่วหรือยัง
ครับคุณครู
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะฮะตอนเช้าทานข้าวมาหรือเปล่า
โอ้ยังเลยครับ
แล้วเบนนะครับยังไม่ยอมวอร์มร่างกายก่อนเตะฟุตบอลด้วยเหรอครับคุณครู
ใช่ครับคุณครู
จริงเหรอจ๊ะเบน
อืมใช่ใช่
เออครับคุณครู คือเมื่อเช้าเบนน่ะตื่นสายอะครับ
อืม
ต่อไปนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะตื่นสายยังไง ก็ต้องทานอาหารเช้าก่อนมาโรงเรียน แล้วก็ต้องวอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายทุกครั้งด้วยนะจ๊ะ
ใช่
ไม่งั้นน่าจะเจ็บอย่างนี้แหละ
ครูพูดถูก
อืมนั่นสิ
เออครับ
อื
อืมเบนไม่เป็นอะไรป๊อกไปดีกว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 
นั่นนั่น
ไปดีกว่าอะไรอะไรฮะ
ป๊อกป๊อก ป๊อกจะไปไหนอะนั่นนะฮะ
อ้าว
ใช่
ก็เบนหายแล้วไม่ใช่เหรอป๊อกจะไปซ้อมไปเตะบอลนะสิเดี๋ยวเตะไม่เข้าก็แย่เลยดิเดี๋ยววอร์มแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง
รีบถึงขนาดนี้เชียวนะป๊อก กลัวจะไม่ได้เตะบอลเลย
เออนั่นสิ
ก็ป๊อก
สิป๊อก
เตะบอลไม่เข้าในตะกี้อะป๊อกก็วอร์มแล้วอ่ะ
เออจริงๆเลยอ่ะ
วอร์มร่างกายก่อนเพื่อนเลย
เตะไม่เข้าเหรอ
นั่นแน่ ละครหุ่นสนุกใช่ไหมล่ะครับ พี่ตราสมอเห็นน้องๆนั่งยิ้มกันใหญ่เลย ไว้วันอาทิตย์หน้าพี่ตราสมอจะเตรียมเรื่องที่สนุกๆกว่านี้มาให้น้องๆดูอีกนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ
เกร็ดความรู้
คุณหมอธนบุรีมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำในช่วงการ์ตูนเกร็ดความรู้นะครับ ว่าแต่วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลธนบุรี
ตอนสุนัขกับกลิ่นตัว
กลิ่นแบบนี้ต้องเป็นของเจ้าอ้วนชัวร์ น้อยนั่นไงว่าแล้วจมูกเรานี่ใช้งานได้ดีอยู่เสมอเลยแฮะแหมแค่ได้กลิ่นนิดเดียวรู้เลยว่าเป็นใคร เอ๊ะเอ๊ะ
กินเยอะๆนะจ๊ะลูกแม่
ลูกเจี๊ยบตัวน้อยแหม่น่าฟังจริงๆเดี๋ยวเธอไม่รอดมือโปรของข้าพเจ้าได้
กลิ่นอะไรเนี่ยทำแม่งทำแม่งชอบคน ว้ายตายแล้วกลิ่นสุนัขนี่
ถูกต้องแล้วครับกอเอ้ยกอไก่
เร็วเข้าลูกเร็ว
เจ้าบอกเฮ้ยจ้า โอ้ยเจ็บมือ
ดังตัวด้วยนะจ๊ะลูก
โอ้ยหักไหมเนี่ยโอ้ยยิ่งไม่ค่อยมีดั้งอยู่ด้วยอ่ะเอ้ยเจ็บใจนักเชียวไอ้พวกกอเอ๋ยกอไก่นี่ อ้าวถูกต้องอีกแล้วขอรับสุดหล่อมาเว้ย
ไปเร็วลูกรีบหนีเร็ว
เจะจะเฮ้ยเอ้ยถอยทำไมรู้ตัวกันทุกทีเลยเนี่ยเจ็บใจเจ็บ ใจเจ็บใจ
ก็เพราะมันได้กลิ่นตัวเจ้าไงก็เลยเพ่นพันอ่ะไม่มีเทคนิคเอาซะเลย
เทคนิคอะไรของเจ้าอ่ะ
ตามมามาจะสอนให้
น่าสนใจอะไรด้วย
มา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 
โดยทั่วไปสุนัขจะมีกลิ่นตัวแรงสุนัขจึงจำเป็นต้องมีวิธีจัดการกับกลิ่นตัวของตัวเองเพื่อไม่ให้ศัตรูหรือเหยื่อได้กลิ่นก่อนที่จะมาถึงตัวเองยังไงล่ะครับ
หอยอ๋อ
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจจริงๆอืมอืมถูกใจอ้วนที่สุดเลยเนี่ยกลิ่นเนี้ย
ฮ่ากลิ่นนี้นี่เองอะ
และขั้นตอนต่อไปก็คืออะจึ๊บนี่ไงนี่แบบนี้อ้าวเจ้ารีบกระโดดเข้ามาเร็วสิเร็วเข้าเร็ว
ว้าวง่ายอย่างนั้นเชียวเหรอ
อืมนั่นแหละโอ้อย่างงั้น
กินเยอะๆนะจ๊ะจะได้โตไวๆนะลูก
นี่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 กลิ่นแบบเนี้ยใช้ได้จริงนะ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมืออ้วนเถอะนะ
กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นจนขึ้นสมองเลยว้ายตาลายคล้ายจะเป็นลม
ตายแผนนี้ท่าทางจะสำเร็จแฮะ
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะลูก
โย่สุดหล่อมาแล้ว
วิ่งแข่งกันกลับบ้านไปจ้ะลูก
ยายยายยาย
ไปเลย
โอ้ยจังอ่ะเราสอง
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าคุณหมอธนบุรีไม่เตือนนะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
ทานสอนใจ การฟังนิทานบ่อยๆจะทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แถมยังช่วยกระตุ้นจินตนาการของตัวเราเองให้กว้างไกลอีกด้วยเราก็ไปกันเลย
นิทานสอนใจมาแล้วครับ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
ตอนจอมยุยงณป่าแห่งหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มานานแสนนานเหล่าสัตว์ป่าอยู่กันอย่างสงบสุขจนอยู่มาวันหนึ่ง
ป่านี้อุดมสมบูรณ์ดีนะอืมแต่ทำไมมันเงียบเชียบอย่างนี้ล่ะเอ๊ะพวกสัตว์หายไปไหนกันหมดนะอืม
ใจหมดเลยอ่ะจะพึ่ง
ขอโทษทีข้าอยากจะถามว่าเจ้าเห็นฝูงผึ้งบินผ่านมาทางนี้หรือเปล่าข้าพลัดหลงกับพวกเขา
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะข้าไม่ใช่สัตว์แถวนี้สักหน่อยนะ ไปถามคนอื่นไป
งั้นเหรอ งั้นข้าไปก่อนแล้วกันนะ
นั่นนั่นอะไรน่ะนั่นฝูงผึ้งนี่นะฮ่านึกอะไรออกแล้วสนุกสนุกฮ่า หยุดนะ
มีอะไรเหรอเจ้านกฮะ
อืมถ้ารู้พวกเจ้ากำลังตามหาเพื่อนอยู่ใช่ไหมล่ะข้าเห็นเขาบินเล่นอยู่ตั้งโน้นอ่ะ
ฮะ บินเล่นเหรอเนี่ยโอ้ยที่แท้ก็อู้งานนี่เอง
อืมแล้วเขายังบอกว่าทำงานไปทำไม ยังไงก็ได้กินน้ำหวานด้วยกันน่ะ
หืมพูดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยจะเอาเปรียบกันมากเกินไปแล้วอย่างนี้ต้องจัดการไปพวกเรา
เปล่าอู้นะข้าหลงทางหาพวกเจ้าไม่เจอ
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยขี้เกียจอย่างเจ้าพวกเราไม่คบด้วยหรอกใช่ไหมพวกเรา
เฮ้ยพูดอย่างนี้หาเรื่องนะนี่นะ พูดหาเรื่องนี่
โอ้โอ้ โอ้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 
มาชนฉันทำไมล่ะเนี่ย ฉันเปล่านะเขามาชนต่างหาก
โอ้ดีนะเอาเลยนี่
นี่นะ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  ต้องอย่างนี้สิถึงจะสนุก ป่านี้เริ่มคึกครื้นแล้ว เฮ้ยนั่นเจ้าฮิปโปหนุ่มกำลังกระหนุ่งกระหนิงเง่กับแฟนซะด้วยสิ ต้องหาเรื่องซะแล้ว ว้าว สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีเจ้านกน้อย
เอ๊ะเมื่อวันก่อนนะเห็นนั่นอยู่กับฮิปโปสาวตัวหนึ่งอะวันนี้
เปล่าเปล่าเปล่านะเปล่าเปล่า อย่านะจะที่รักอย่าอย่าที่รักอย่าโอ้ย โอ้ย
เลยเดี๋ยวขอไปเลย
เจ้านกน้อยเที่ยวยุแยงให้สัตว์อื่นๆทะเลาะและก็เข้าใจผิดกันทั้งป่า
โอ้ย หัวเราะเพลินไม่หน่อย
ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งจำเป็นนะครับน้องๆต้องฝึกท่องจำเอาไว้รับรองว่าต้องได้ใช้แน่นอนพี่ตาองุ่นเตรียมคำศัพท์เอาไว้ให้น้องๆได้ฝึกท่องกันหลายคำเลยด้วยละงั้นเราไปท่องคำศัพท์กันเลยครับ
เจ้านกต่างถิ่นบินมาเจอป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์คำว่าป่าภาษาอังกฤษคือ
F O R E S T forest
ป่า
forest
ป่า
เจ้านกบินไปจับกิ่งไม้คำว่ากิ่งไม้ภาษาอังกฤษคือ
B R A N C H branch
กิ่งไม้
A branch
กิ่งไม้ แล้วอยู่ๆก็มีเจ้าผึ้งโผล่มาทำให้เจ้านกตกใจคำว่าทำให้ตกใจภาษาอังกฤษคือ
F R I G H T E N frighten
ทำให้ตกใจ
Frighten
ทำให้ตกใจ
น้องๆอย่าลืมจดคำศัพท์เก็บเอาไว้ท่องจำด้วยนะครับเอาละวันนี้พี่ตราองุ่นต้องไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนนี้ไปวาดรูปกันต่อเลยไปเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ การวาดรูปเป็นสิ่งดีนะครับนอกจากจะฝึกให้เรามีสมาธิแล้วยังฝึกให้เราเป็นคนใจเย็นอีกด้วย
ว่าแต่วันนี้จะเป็นรูปอะไรนะเรารีบไปวาดรูปกันเลย
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
วันนี้เบนโบจะชวนน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
สิบสามนะครับยกมือขึ้น โอ้
นี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลตบ้างยกมือขึ้น ไม่ใช่นะครับ
ต้องเป็นคนขโมยกระปุกออมสินของทุกคนไปเองล่ะครับพี่หง
แล้วอาทิตย์หน้าเบนโบจะพาไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนไหนอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ
ว้าเสียดายจังหมดเวลาซะแล้วการ์ตูนกำลังสนุกเลยนะเนี่ย
จริงด้วยสินะแต่ไม่เป็นไรหนึ่งอาทิตย์แป๊บเดียวเองอดใจรอหน่อยนะครับน้อง
ๆถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันแล้วทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง สิบสาม
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าในรายการเบนโบทโชว์สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ